การแสดงละครครั้งนี้เป็นผลสัมฤทธิ์ในรายวิชา การละครร่วมกับรายวิชาแนะแนว อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ข้อปฏิบัติขณะชมการแสดงมีดังนี้ค่ะ 1. ละครเรื่องนี้จะจัดแสดงเป็นระยะเวลา 30 นาที โดยไม่มีการพักเบรก และห้ามท่านผู้ชมลุกออกจากที่นั่งขณะการแสดงกำลังดำเนินการอยู่ 2. ห้ามท่านผู้ชม พูดคุย หยอกล้อ ล้อเลียน ขณะที่ละครกำลังดำเนินการอยู่ 3. ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถถ่ายรูปร่วมกับทีมงาน และนักแสดง ได้บริเวณหน้าลิฟต์หลังละครจบ 4. ห้ามถ่ายวิดีโอ แต่สามารถถ่ายเป็นภาพ โดยห้ามเปิดแฟลช 5. ห้ามนำเครื่องดื่ม หรืออาหารทุกชนิดเข้ามารับประทานบริเวณโรงละคร และต่อจากนี้ขอให้ท่านผู้ชม พบกับความสนุกเรื่องละคร Toxic Life จากพี่ๆม.6/10 ได้ดังนี้ค่ะ เด็กคนนี้เธอมีอายุ 18 ปี เธอเป็นเด็กเรียบร้อย น่ารัก เชื่อฟังพ่อแม่ ร่าเริง พ่อแม่ของเธอทำธุรกิจส่วนตัว แต่มีบางอย่างต้องทำให้ครอบครัวของเขาเปลี่ยนไป
คุณพ่อคุณแม่มากันแล้วเหรอคะ
ใช่ลูกวันนี้แม่เลิกงานไวหนูอยากไปไหนไหมคะ
อืม หนูอยากไปหาของกินอร่อยๆค่ะ คุณพ่อไปด้วยไหม
พ่อไม่ว่างนะลูก นี่คุณพาลูกไปเถอะนะ
ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาให้กันเลยอ่ะ
โอ้ยคุณเลิกจับผิดผมสักที แค่ทำงานผมก็เหนื่อยมากพอละ
งั้นก็แล้วแต่คุณเลย
อืม
งั้นคุณพ่อพักก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปกับคุณแม่เอง
ขอบใจพ่อนะลูก
งั้นไปกันเถอะลูก
วันหยุดสุดสัปดาห์
อันนู้นน่ารักมากเลยอ่ะ
อืมใช่หนูก็ชอบตัวนั้นเหมือนกันนะคะ
แม่ว่าตัวนี้สวยกว่า
ไม่หนูชอบตัวนั้นน่ะ
อุ้ยเราไปเดินกันที่อื่นกัน
ได้ค่ะ
เฮ้ยเธอร้านนั้นน่ากิน
แม่ว่าเรากลับกันดีกว่า
ก็ได้ค่ะ พี่หนูถามจริงเหอะ พี่ทำแบบเนี้ยพี่คิดดีแล้วหรอ
ใช่พี่ว่าพี่คิดดีแล้ว
ทำไมพี่ไม่บอกความจริงกับพี่ไนท์สักทีอ่ะ
ก็พี่กลัวครอบครัวพี่เสียใจอ่ะไหนจะลูกพี่อีก
พี่คิดดีแล้วแน่นะว่าพี่ไนท์เขาจะไม่เสียใจอ่ะ
อืมพี่ว่าพี่คิดดีแล้ว
อืมงั้นก็ตามใจพี่ละกัน หนูขาดอะไรพี่ไม่ได้อยู่แล้วนี่
อืมไป
นี่มันกี่โมงแล้ว
ก็ผมไปทำงานนะคุณ
แล้วทำไมกลับมาเวลานี้อ่ะ
ก็ทำงานจะอะไรอีก
ทำงานอะไร แน่ใจเหรอไปทำงานอ่ะลุกขึ้นมาคุย
ใช่
แล้วนี่อะไร นี่อะไร ไปกับใครมา
แล้วถ้าใช่ คุณไม่ฟังเหตุผลผมเลย
ไหนบอกว่าวันนั้นไม่ว่างไหนบอกว่าไปทำงานไง แล้วทำไมไปกับผู้หญิงคนอื่นอ่ะ ทำไมทำกันแบบนี้อ่ะ ลูกก็มีทั้งคนน่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดครับ
งั้นถ้าทำตัวแบบนี้ก็เลิกกันไปเลย ลูก
หนูได้ยินหมดแล้วนะคะ ที่คุณพ่อกับคุณแม่จะเลิกกัน
พ่อไม่ได้รักเราแล้วลูก แล้วคนแบบนี้ไม่สมควรมาเป็นพ่อของเราด้วย
พ่อรักลูกนะลูกแต่ว่าพ่อมีเหตุผลที่ต้องไปจริงๆ
งั้นจะไปไหนก็ไปเลย ออกไปเลย
เออไปก็ได้วะ สวัสดีครับคุณหมอ ผมเป็นอะไรอะครับ
คือคุณเป็นมะเร็งรายสุดท้ายครับ
จริงเหรอครับหมอ
จริงครับผม
แล้วผมจะมีสิทธิ์หายไหม
ผมต้องเสียใจด้วยนะครับ มันไม่มีทางรักษาแล้ว
เหรอครับ ขอบคุณครับ ให้มึงต่อจริงไหม
<laughs>
พัสดุพี่พัสดุ
อะไรมาส่งเนี่ย
ยังไม่การใช่ไหมพี่
ใช่
อันนี้พี่ thank you พี่
จากแอร์ถึงพี่ไนท์ เรื่องนี้หนูเก็บเป็นความลับมานานมาก เพราะว่า พี่กี้บอกว่าควรเก็บเป็นความลับ แต่วันนี้หนูควรบอกความจริงกับพี่ได้แล้ว เพราะหนูอึดอัดหัวใจอยู่นานมาก พี่กี้เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ หมอบอกว่า พี่กี้อาจมีเวลาไม่ถึงเดือน ตอนนี้ พี่ทำใจดีๆนะคะ พี่กี้เสียแล้วนะคะ ส่วนเรื่องพี่กับลูก พี่ไม่ต้องห่วงนะคะ พี่กี้ทำเรื่องมอบเงินทั้งหมด ไว้ให้พี่กับลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณแม่ แม่ แม่เป็นอะไร แม่ แม่ทิ้งหนูไป แม่
เฮ้ยแยม
ว่าไงมึง
กูเสียใจเรื่องพ่อกับแม่มึงด้วยนะ ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นหรอก สู้ๆมึงยังมีกูอยู่
ขอบใจมากนะมึง กูก็มีแค่มึงเนี่ยแหละ ที่อยู่ข้างกูอะ
ไม่เป็นไรเว้ย แต่ ช่วงนี้กูอาจจะไม่ได้มาเล่นกับมึงแบบนี้บ่อยๆแล้วนะ
เอ้าทำไมอะ
เปล่าหรอก กูมีแฟนแล้วอ่ะ กูเป็นห่วงความรู้สึกแฟนก เหมือนกันไม่อยากให้เขาต้องคิดมาก
นั่นแฟนมึงปะ
ใช่คนนี้แหละแฟนกูเอง
สวัสดีเราชื่อลี่นะ เธอชื่อแยมใช่ไหม เห็นปอนชอบเล่าเรื่องเธอให้เราฟังอยู่บ่อย
ใช่ ยินดีที่รู้จักนะ
ลี่งั้นเดี๋ยวเธอนั่งตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก่อน
ๆโอเครีบมานะ คืองี้เราอ่ะไม่อยากให้เธอยุ่งกับแฟนเราบ่อยเกินไปอ่ะ เธอยุ่งกับแฟนเราบ่อยเกินไปมากเลยอ่ะ เธอช่วยเลิกยุ่งกับแฟนเราหน่อยได้ปะ
ได้
งั้นทำตามที่บอกด้วยละกัน ถ้าเธอไม่ทำตามที่บอกนะ เธอรู้ดีใช่ไหมว่าจะโดนอะไร ทำนะ ขอบคุณนะ ไปเรียนกันเถอะ
ได้
ทำตามที่บอกด้วยล่ะ
แยมเพิ่งทำใจจากเรื่องที่บ้านได้ จึงตัดสินใจมาโรงเรียนหลังจากที่ลาโรงเรียนเป็นเวลา 7 วัน
เฮ้ย เรียนอะไรวะขับเนี่ย
รู้ไหมหน้าเหมือนอาจารย์เหรอ
เฮ้ยตลกอะถามเด็กเรียนข้างหน้าเอ้ยเรียนอะไรวะ
เรียนเหตุการณ์ปัจจุบัน
โอ้ยวิชาน่าเบื่อว่ะสอบตกแน่เลยว่ะเฮ้ยครูมา
มา
นักเรียนวันนี้ครูจะมาบอกคะแนนนะ นายก้าได้1นายวรพันธ์ได้ 0.5 นายชัชวานได้ 0.5 นายแบงค์ได้ 1 ส่วนนางสาวแยมนี่หนักเลย ได้แค่ 0.5 เองนะ แล้วเธอจะไปเข้ามหาลัยอะไรล่ะ
หนูอยากเข้าจุฬาค่ะ
อย่างเธอเนี่ยนะจะเข้าจุฬาได้คะแนนแค่เนี้ย ไม่มีพ่อไม่มีแม่ติดผู้ชาย ไม่สนใจการเรียนแบบเธออะคนไปเรียนเอกชนมากกว่า เพราะจุฬาคงจะเข้าไม่ได้หรอก ใครทำงานแก้เสร็จแล้วตามไปส่งที่ห้องนะ
เฮ้ย แก้กูมึงดิเดี๋ยวกูโอนให้พิเศษคำเนี้ยมึงโดนกูตบ
ช้ามันเป็นผู้หญิงมึงก็ทำกันไป
มึงยุ่งอะไรวะมึงเป็นอะไรกับมัน อันแน่
อะไรมาปะเนี่ยคิดเหมือนกันว่า B1
แค่B2คิดเหมือนกันเลย
ใช่
ชอบมันปะเนี่ย
รีบทำงานให้เพื่อนกูให้เสร็จแล้วกัน
เดี๋ยวเราทำให้
งานกูอะเสร็จยัง
คือว่าเราลืมอ่ะ ขอโทษนะ
มึงลืมเหรอ เดี๋ยวเลิกเรียนมึงเจอกูหน่อย
มึงลืมไงแล้วมึงคิดว่าเย็นนี้มึงจะรอดเหรอวะ เย็นเนี่ยโดนฉันกระทืบแน่กูบอกเลย
กระทืบเลยเหรอวะ
เอ้ามึงเป็นไรของมันอีกวะ
แต่ว่ามีอะไรมันเพื่อน แล้วแต่พวกมึงแล้วกันทำอะไรก็ทำเดี๋ยวกูไปดูต้นทางให้
ไม่มีคนดูต้นทางแล้ววะ
อย่าทำอะไรเลยนะ
กูปาก
อุ้ย
ยามคืน นี้ มีใครกอดไว้ แสงไฟ จาก ทุกที ท้องฟ้า ก็ ร้องไห้ให้ฉัน พร้อมเพรียงกัน ทิ้งเอาไว้ เหลือแค่ฉันคนเดียว ไม่มีผู้ ใด เหลียวมองกัน มีใคร รู้ ความรัก ที่ไม่ ใน คืนนี้ มันช่างแสนทรมาน ไม่อยากเป็นแบบนี้ ไม่ อยากร้องไห้อีกฉันว่าฉันควรจะจบชีวิตลงสักที มีใครอยากรับรู้มีใครจะสนใจ งั้นฉันคงต้องขอลา ลา ลา และวันนี้ดูสิเขา เดินจากไปดูสิเขา เดินไปไกลแสนไกลไม่พูดไม่จาไม่เอ่ยคำลา ถ้าจะขอ ให้เขากลับมามันคงเป็น ไปไม่ได้
แยม
เพียงแค่คำขอ
แยม
วอนยกเว้น
ขอโทษ
ฉันจะตามเธอไป
ขอโทษ ขอโทษตอนแรกมาเร็วกว่านี้ ขอโทษ
คุณคิดว่าการตัดสินใจของแยม คือดีที่สุดแล้วใช่ไหม ไปไหนอ่ะ
ครับชื่อผู้ครับเป็นหมอครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายนะคะ รับบทเป็นผู้ช่วยผู้กำกับกับรับบทแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ รับบทเป็นผู้กำกับเป็น คนเขียนบทค่ะ แล้วก็รับบทเป็น น้องสาวของกี้ค่ะ
ลักกี้นะครับรับบทเป็นพ่อแล้วก็ผู้ช่วยเขียนบทครับ
สวัสดีค่ะ แยมนะคะ รับบทเป็นนางเอกค่ะ
ครับแบงค์นะครับแก๊งเด็กเกียครับ
สวัสดีค่ะลี่นะคะ รับบทเป็นแฟนบอลค่ะ
สวัสดีค่ะเตยนะคะ รับบทเป็นคุณครูค่ะ
ครับปอนะครับ รับบทเป็นเพื่อนสนิทแล้วเป็นแฟนเรียม
ก้านะครับรับบทเป็นเด็กเหี้ย
สวัสดีครับผมชัดนะครับ รับบทเป็นเด็กเหี้ยครับ เด็กเหี้ย
ครับชื่อมอสครับผมเป็นผู้สมจตุแล้วก็เล่นฉาก
ครับผมทั้งห้าคนรับบทเป็นคนที่บรรยายฉากครับ
สวัสดีครับรับบทเป็นคนเสียกับ background ครับ
สวัสดีครับเอ็มนะครับรับบทเป็นแสงครับผม
พวกเราม.6/10ขอบคุณค่ะ